ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่หมดหนี้ไม่หมดหนี้
ไมค์เพียงตัวเดียวเท่านั้นเขาจะหาเจอหรือไม่ไมค์ตัวเดียวที่จะทำให้คุณหมดหนี้นะครับตอนนี้น้องวีบนะครับแชมป์สมัยที่แปดนะครับมีไมค์อยู่สิบแปดตัวหนึ่งในสิบแปดตัวนี้นะครับมีอยู่หนึ่งตัวที่เป็นไมค์หมดหนี้หาให้เจอถ้าเจอจะหมดหนี้ทันทีเมื่อหมดหนี้นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก ห้าหมื่น บาทครับ เอาละ มาพร้อมไหมวีบ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วหาให้เจอครับหนึ่งถึงสิบแปดนะครับสิบแปดตัวที่เป็นไมค์หมดหนี้นะครับถ้าเจอจะหมดหนี้ทันทีนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็รับเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ไมค์ตัวไหนคือไมค์หมดหนี้ เลขอะไร คือ ไมค์หมดหนี้ อ่ะวีบคุยกับย่ากับแม่กับลุงอะไรไหม เชิญครับปรึกษาได้เลยถามแม่ไหม
ถามถามยาก
ถามย่าเลขอะไรเลขอะไร
เลย
แม่
นี่ก็กะ
อะไรนะ
หกหก
เลขหก เลขหก อ่าวีบ จะเชื่อย่าก็ได้หรือเชื่อตัวเองก็ได้ วีบเลือกใหม่หมายเลข
หกครับ
หก ทำไมทำไมเป็นเลขหกครับ
เจิบกะ
ชอบอ๋อไม่มีอะไรมากย่าชอบมาเลขหก
ชอบ
ขอให้ไม้หมายเลขหกเป็นไม้หมดหนี้ของคุณ ถ้าหมายเลขหกเป็นไม้หมดหนี้นะครับ วีบจะหมดหนี้ทันที สองแสนห้าหมื่น บาท และ รับเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม้หมายเลขหกจะมีมูลค่า สามแสน บาท ขอให้วีบ โชคดี หมดหนี้
หมดแน่หมดแน่หมดแน่ หมดแน่ หมด
จะหมดหรือไม่หมดนะครับ มาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม เตรียมตัว ร้องครับ เอ้โอ้ย โอ้โหไม่หมายเลขหกไม่ใช่ไมค์หมดหนี้นะครับหนี้ สองแสนห้าหมื่น บาทไม่หมดนะครับแต่ก็ลดไป แปดหมื่น เหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ เมื่อยังไม่หมดหนี้นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังไม่ได้แจกนะครับรอหมดหนี้ก่อนนะครับผมเอาละมาดูกันหน่อยใจอยากเลือกอะไร
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบ
นี่ไง
เห็นมองอยู่ตรงนี้
มาเจน เห็นมองอยู่
เออ เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
ลุงตุ๋ย
ชอบสิบเจ็ดเจ๊ชอบสิบ
สิบเจ็ดเหรอ
เอาสิบสองลุงตุ๋ยอะไร
ลุงตุ๋ย
สิบสาม
สิบสามหมายเลข
สิบสองสิบสอง
สิบสองดีกว่า
เก้า เอาสิบสองด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
สิบสองดีกว่า
มีหนึ่งแล้วเว้ย
เฮ้ย
เออเอา
เฮ้ย
เออ
ถ้าสิบนี่หาทั้งอำเภอหมายเลข
สิบสอง
สิบ
ว้าวโหอยู่ใกล้นะอยู่
ถ้าเป็นถ้าเป็นสิบเนี่ยโอ้โหเนาะ
โอ้อยู่ใกล้นะเออ
เฮ้ย เอาเลยเว้ย
โอเคนะครับวันนี้หมายเลขสิบสองคือไมค์หมดหนี้นะครับยังไม่เจอนะครับ คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันอย่าอยู่นิ่งเฉยๆ ถ้ามีหนี้แต่ไม่มีทางออก อย่าทุกข์ใจอยู่ที่บ้านมาทุกข์ใจกับพวกเรามาให้พวกเราช่วยดูแลใจของคุณทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ไมค์หมดหนี้สวัสดีครับ
ชีวิตคนลำบากลำบนต้องอดต้องทนสู้ไป รักดี ทำดีเอาไว้ต้องมีวันไหนที่มันเป็นวันของเรา ท่องไว้ทุกนาที ชีวิตต้องดีขึ้นให้ได้
เงินเพียงหลักร้อยเปลี่ยนลูกของเธอตลอดชีวิต
เพื่อนพาไปแบบร้านสะดวกซื้ออะไรกี้ไปอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ทำหรอกว่าเพื่อนทำแล้วก็ไปด้วยกันเนาะ
ได้เงินไปเท่าไหร่ให้ทาย
น่าจะหลายพันอยู่
ได้เงินไปกี่บาท
แปดร้อยบาทค่ะ พอออกมาแล้วเขาก็ไม่ปกติไม่เหมือนเดิมเดินทั้งวัน เวลานอนก็พูดคนเดียว
ป้านางอยากจะบอกอะไรกับลูกคนนี้
ไปหาหมอนะกลับไปบ้านนะ ไปไหม
ไปครับ
เออนั่นแหละจะได้เหมือนคนปกติเขา